นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงเกล้า ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัย และขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในบุญทุกท่าน วันนี้อาตมาจะได้นำธรรมะในหัวข้อชื่อว่าเหตุที่ทำให้จิตเศร้าหมอง นะการที่เราจะมี ความสุขใจความเศร้าใจ นะจิตมีศรัทธาหรือจิตที่มีปัญญาก็ล้วนแต่มีเหตุมีปัจจัยด้วยกันทั้งสิ้น วันนี้เรามาดูนะว่าอะไรที่เป็นเหตุทำให้จิตของเราทั้งหลายเนี่ยเกิดความเศร้าหมองไม่สามารถที่จะทำให้กุศลเนี่ยเจริญงอกงามได้ นะ ซึ่งอาตมานำมาจากใน อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตว่าด้วยธรรมหมวดห้า ในพระสูตรชื่อว่าอุปกิเลสสูตร ชื่อก็บอกตรงตัวแล้วนะว่าพูดไว้ด้วยเรื่องอำนาจหรือลักษณะของกิเลสที่ท่านเรียกว่าอุปกิเลส นะเป็นกิเลสที่ทำให้จิตนั้นมัวหมองหรือเศร้าหมอง เมื่อจิตนั้น นะถูกกิเลสเข้าครอบงำเพราะฉะนั้นกุศลก็ไม่สามารถจะเจริญงอกงามได้ จากการให้ทานรักษาศีลหรือภาวนาเนี่ยก็จะเป็นไปได้ยากเพราะเป็นไปด้วยอำนาจของอกุศลท่านจึงกล่าวว่ากิเลสเหล่านี้เป็นอุปกิเลสเป็นเหตุที่ทำให้จิตของบุคคลนั้นเศร้าหมอง ถ้าว่าด้วยลักษณะของกิเลสเป็นจิตหรือเป็นเจตสิกกิเลส ก็ต้องตอบว่าเป็นเจตสิกเป็นสภาพที่ปรุงแต่งจิตเกิดขึ้นร่วมกันกับจิต นะตอนนี้เป็นกระแสนะ fever ของอภิธรรมก็ต้องพูดเนื้อหาเกี่ยวกับอภิธรรมนั่นแหละนะเพื่อให้ญาติโยมได้เกิดความสนใจและก็ได้ยินคำว่าอภิธรรมเข้าไปในหูว่าอภิธรรมนั้นคืออะไร เป็นเรื่องไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัว เป็นเรื่องของเราทุกคนที่เมื่อศึกษาแล้วก็จะทำความเข้าใจถึงชีวิตของเราได้นะว่าชีวิตของเรานั้นคืออย่างไรจะเป็นไปมาอย่างไร ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นคืออย่างไรแล้วเราจะล่วงพ้นความทุกข์นั้นไปได้ด้วยวิธีใดเนี่ย จะเกิดขึ้นกับบุคคลที่เห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจึงจะแสวงหาทางพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นกิเลสนี่แหละเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้สัตว์ทั้งหลายยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ซึ่งในอุปกิเลสเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินอุปกิเลสสิบหกนะมีมากมายเลยแต่ในที่นี้เนี่ยพระองค์ว่าโดยอุปกิเลสเพียงแค่ห้าอย่าง นะที่เราจะศึกษากันต่อไป โดยพระองค์อุปมาเทียบเคียงเกี่ยวกับทอง โยมสังเกตทองนะพระพุทธรูปที่ปิดทองเนี่ยจะเห็นความสว่างสดใส แต่ถึงกันนั้นเนี่ยเมื่อไว้ไปนานๆนะหรือมีเหตุบางอย่างก็ทำให้ทองนั้นไม่สว่างสดใส ซึ่งพระองค์เนี่ย พูดถึงเหตุที่ทำให้ทองเนี่ยเกิดความมัวหมอง ไม่อ่อนใช้การงานไม่ได้ไม่สกไม่สุกใส และก็เป็นธรรมชาติที่กลายเป็นสิ่งที่แตกสลายได้ง่าย ก็เพราะว่า ประกอบด้วยเครื่องมัวหมอง ห้าอย่างห้าอย่างนั้นคืออย่างไรได้แก่เหล็กหนึ่งโลหะดำหนึ่งดีบุกตะกั่วแล้วก็เงิน วัสดุห้าอย่างหรือวัตถุดิบห้าอย่างเนี้ยมันมันถูกผสมเข้าไปในทองก็จะทำให้ทองนั้นมันไม่สว่างสดใส หรือโยมท่านใดใส่แว่นตา นี่เราสองคนนี้นะใส่แว่นตาเอามีโยมอีกว่าหลายคนถ้าเป็นพานี้ก็เพียบนะ จะเห็นได้ว่าบางคราวเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าทำไมโลกนี้มันดูมัวหมอง อ่าเพราะเราไม่ได้ล้างแว่นตา นะพระบางรูปเนี้ย คือเราเห็นเรายังรู้สึกมัวแทนเลยนะแต่ท่านก็ยังสามารถใส่มันได้โดยที่ไม่ได้ล้างแว่นตาก็คือเป็นคราบสกปรก ด้วยเหตุบางอย่างนั่นแหละท่านก็ไม่ได้ล้างนะแต่ท่านก็ยังใช้สอยมันได้ นะก็เหมือนกับเรานะที่มีสิ่งสกปรกที่มันปิดบังสายตาอยู่บางคนก็ปล่อยผ่าน หรือไม่ได้สังเกตว่าจริงๆแล้วความชัดเนี่ยมันซามลงไปก็คือมันเริ่มมัว นะมองไม่ค่อยเห็นเลนตาก็เปลี่ยนไปสายตาก็เปลี่ยนแต่เลนมันยังเหมือนเดิมนะมีรอยขีดข่วน แต่ก็ยังฝืนใช้อยู่ เหมือนกับจิตใจของเราก็เหมือนกัน ผู้ที่ไม่มีปัญญาไม่สามารถพิจารณาเห็นว่าจิตของเราเนี่ยกำลังมัวหมองถูกแปดเปื้อนด้วยอำนาจของโลภะโทสะเป็นต้น ปัญญายังไม่เห็นสติยังไม่เกิดขึ้น ฉันใดนะ เมื่อใดก็ตามที่ทองเนี่ยมันผสมด้วยวัตถุห้าอย่างข้างต้นที่กล่าวมาก็ทำให้ทองนั้นนะไม่สว่างสดใส ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดก็ตามที่ทองนั้นพ้นจากสิ่งเศร้าหมองห้าประการนี้ ย่อมเป็นธรรมชาติที่อ่อนใช้การได้สุกใส ทนทานจะนำไปทำเป็นเครื่องประดับก็ย่อมกระทำได้ คือช่างทองเนี่ย จะทำนำไปทำเครื่องประดับชนิดใดต่างๆเช่นแหวนตุ้มหูสร้อยคอง สร้อยคอสังวาลก็สามารถทำได้ตามต้องการฉันใด อุปกิเลสแห่งจิตก็คือกิเลสทั้งหลายเนี่ยห้าอย่างที่จะกล่าวต่อไปนี้ ซึ่งเป็นเหตุทำให้จิตเศร้าหมอง ไม่อ่อนใช้การงานไม่ได้ไม่ผ่องใส เสียเร็วไม่ตั้งมั่นโดยชอบเพื่อความหมดสิ้นไปแห่งอาสวะก็มีอยู่ห้าประการฉะนั้นเหมือนกัน อุปกิเลสห้าประการนั้นเป็นไฉนอ่ะโยมเข้าสู่เนื้อเรื่องแล้วนะ อุปกิเลสห้านั้นคืออะไร กามฉันทะหนึ่ง พยาบาทหนึ่ง ถีนมิทะหนึ่ง อุทธัจจกุกุจจะหนึ่ง วิจิกิจฉาหนึ่ง อุปกิเลอุปกิเลสแห่งจิตห้าอย่างประการนี้แหละทำให้จิตเศร้าหมอง แต่เมื่อใดก็ตามจิตพ้นจากอุปกิเลสห้าประการนี้จิตย่อมอ่อนใช้การได้ผ่องใส ทนทานตั้งมั่นโดยชอบเพื่อความหมดสิ้นไปแห่งอาสวะ และภิกษุ น้อมจิตไปเพื่อทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมใดๆที่จะพึงทำให้แจ้งได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเมื่อธรรมเครื่องสืบต่อมีอยู่ไม่ขาดสายเธอย่อมบรรลุผลสำเร็จในธรรมนั้นๆได้อย่างแน่นอน นี่อันนี้คือหัวข้อที่อาตมาจะได้นำมาขยายเนื้อความให้โยมได้ทราบในรายละเอียด ใครที่เรียนอภิธรรมจากอาจารย์ใหญ่เนี่ยศัพท์นี้ผ่านมาแล้วนะ นะกามราคะพยาบาทพูดหมดแล้วเลยนะถีนมิทะก็พูด ถึงแม้ว่าจะเรียนในปริเฉทที่หนึ่งว่าด้วยจิต แต่จะไม่พูดเจตสิกเป็นไปไม่ได้ จะไม่พูดเรื่องรูปเลยก็ไม่ได้ นะอุทธัจจกุกุจจาก็พูดแล้ววิจิกิจฉาเพิ่งพูดไปเมื่อเร็วๆนี้เองนะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น อุปกิเลสห้าอย่างเนี้ยผ่านหูมาแล้วสำหรับนักเรียนอภิธรรมปริเฉทที่หนึ่งและญาติโยมที่ฟังทางบ้าน นะฟังการบันทึกการบรรยายของพระอาจารย์ใหญ่อภิธรรมสังคหะก็คงจะได้ยินในศัพท์นี้ ก็จะมาเพิ่มเติม ให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยได้เข้าใจในส่วนรายละเอียดนี้ว่าอุปกิเลสเนี่ยเป็นธรรมชาติที่เกิดร่วมกันกับจิตในเมื่อเกิดร่วมกันกับจิตก็ต้องดับพร้อมกันกับจิตรู้อารมณ์เดียวกันกับจิตนะมีวัตถุที่ตั้งอาศัยเดียวกันกับจิต มีธรรมเป็นไปร่วมกันสี่อาการ เนี่ยเป็นลักษณะของเจตสิก และเป็นเจตสิกฝ่ายอกุศลนะทำให้จิตนั้นนะเศร้าหมองเรามาดูในแต่ละอย่างนะเขาทำให้จิตเศร้าหมองอย่างไร คำว่ากามฉันทะก็ดีกามราคะก็ดีก็หมายถึงตัณหาหรือโลภะ ที่มีความยินดีติดข้องในวัตถุกามห้าอย่างคือ รูป เสียง กลิ่น รสสัมผัสที่น่าปรารถนาน่าพอใจอันนี้ว่าโดยตรงนะ ว่าโดยตรงของลักษณะของตัณหาที่เข้าไปติดข้องแต่ถึงกระนั้นตัณหานี้เขาก็ยินดีในกามาวจรธรรมอันนี้ศัพท์แต่ไม่อธิบายนะอันนี้สำนักนักเรียนพี่ธรรมก็ยินดีในกามาวจรธรรมธรรมอันเป็นที่ตั้งอาศัยโดยความเป็น อารมณ์ ของตัณหาท่านเรียกว่ากามาวจรธรรม เอาง่ายๆแล้วกันเป็นว่า เวลาเราติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าปรารถนาน่าพอใจ ตัณหาท่านนั่นแหละท่านเรียกว่ากามตัณหาหรือกามฉันทะในที่นี้ เป็นความยินดีพอใจ ใน รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าปรารถนาน่าพอใจ มันเป็นเครื่อง เศร้าหมองอย่างไร ก็นึกถึงเวลาเราสมมุติว่าเรา จะปฏิบัตินะนั่งสมาธิเจริญภาวนาสมถกรรมฐาน อันนี้เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในการที่ทำให้เราเนี่ยมักจะหวนระลึกถึง เรื่องเก่าๆดุจว่าจิตของเราย้อนกลับไปในอดีตนะ มันจะเหมือนมาเกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นแหละเออเสียงเพราะๆที่เราเคยเสพคุ้นมันก็จะดึงเรา เราเคยกำหนดอารมณ์กรรมฐานด้วย ลมหายใจ จิตมันก็จะละจากลมหายใจไปนึกถึงอารมณ์ในอดีตมีรูปสวยๆนะ นึกถึงบุตรภรรยา นะนึกถึงเสียงเพราะๆนึกถึงกลิ่นหอมๆนึกถึงอาหารอร่อยๆทั้งในอดีตและอาหารที่จะพึงรับ ที่จะพึงเสพที่จะพึงกินในอนาคต เนี่ยหรือกลิ่นมันลอยเตะจมูกมาในปัจจุบัน อย่างเช่นบางคนเข้ากรรมฐานอยู่ใช่ไหม กลิ่นอาหารต่างๆมันก็ลอยขึ้นมา มาเตะในจมูกหรือความร้อนหรือความเย็นที่มันมาปะทะผิวกายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็ดีในอนาคตที่จะเกิดขึ้นหรือในอดีตที่จะที่เคยเกิดขึ้นแล้วมันก็จะวนเวียนขึ้นมาทำให้จิตละคายจากอารมณ์กรรมฐาน มาจับในอารมณ์อันเป็นวัตถุกามคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเหล่านั้น ทำให้กรรมฐานนั้นไม่ตั้งมั่นนี่แหละจึงเป็นเหตุปัจจัย แล้วมันก็ทำให้จิตของบุคคล ผู้ยังลุ่มหลงอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสเหล่านั้น ละคายความยินดี ในอารมณ์กรรมฐานไปใส่ใจแต่ไอ้รูปสวยๆเสียงเพราะๆเหล่านั้น ก็ทำให้นั้น จิตมันมัวหมองด้วยลักษณะแบบนี้ เข้าใจคำว่ามัวหมองนะก็คือ ไม่ตั้งมั่นในกุศลทั้งหลาย เพราะปิดบังด้วยโมหะนะแล้วก็เป็นไปร่วมกันกับตัณหาทำให้ยินดีในอารมณ์เหล่านั้น เพราะฉะนั้นกามฉันทะก็ว่าโดยลักษณะก็คือความติดข้องลุ่มหลงยินดีติดข้องเหมือนยางเหนียวนะที่ยินดีติดอยู่ในวัตถุกามทั้งหลาย อันนี้เขาเรียกว่ากามฉันทะเป็นอุปกิเลส ทีนี้มาดูอย่างที่สองอะไรที่เป็นอุปสรรคของ กุศลธรรมทั้งหลายก็บอกว่าความ พยาบาทก็เรียกว่าปฏิฆะก็ได้เรียกว่าโทสะก็ได้ ลักษณะของโทสะนั้นคืออย่างไรโยม ก็คือความโกรธนั่นแหละง่ายๆเลยนะความโกรธไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายก็ แต่ท่านก็อธิบายอีกนะว่าความโกรธมันมีลักษณะอย่างไรก็คือมีความประทุษร้าย นะมีการผลักออกจากอารมณ์ เช่นมีคนมาวะมีเรานึกถึง คำด่า มีคนมาด่าเรามาทำร้ายเรา เราก็เกิดความโกรธอยากจะให้ ไอ้เจ้าบุคคลนั้นนะหายไปหรือสาบสูญไป หรือไม่อยากที่จะได้ นึกถึงเรื่องไม่ดีในอดีตยิ่งไม่อยากเท่าไหร่มันก็ยิ่งโผล่ขึ้นมาในความรู้สึกมากเท่านั้น ใช่ไหมเวลาเรานึกถึงคนที่เคยมาพูดไม่ดีกับเราใช่ไหม มันไม่ดีเลยนะเราไม่อยากจะโกรธเลย แล้วก็พยายามที่จะไม่นึกถึงยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ไอ้อารมณ์นั่นแหละยิ่งจรมา เพราะมันจะคอยสำรวจอยู่เรื่อยๆใช่ไหมว่าเอ๊ะตอนนี้เราโกรธกับเขาหรือยัง มันโกรธอีกหรือเปล่า เนี่ย เพราะฉะนั้นความโกรธด้วยอาศัยอาฆาตวัตถุคือเหตุนำมาซึ่งความโกรธคือมีบุคคลอื่นมาทำร้ายเรา มีบุคคลอื่นมาทำร้ายคนที่เราชอบหรือมีบุคคลอื่นมาสรรเสริญบุคคล ที่เราเกลียดเราก็จะโกรธไม่พอใจหรือเราไปเตะก้อนหิน เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะอากาศร้อนอยู่ในเรือนกรรมฐานร้อนก็โกรธความร้อนใช่ไหม แดดมันจะส่องอะไรกันนักกันหนา ไม่รู้จัก เย็นซะบ้างอะไรอย่างนี้นะ ก็โกรธ เพราะฉะนั้นความโกรธเล็กๆน้อยๆที่มันขุ่นเคืองในใจของบุคคลผู้เจริญกรรมฐานทั้งหลายนี่แหละเป็นเครื่อง ภาวนาเครื่องกั้นภาวนานั้นเป็นอย่างดีนะเพราะฉะนั้นพยาบาทในที่นี้ท่านก็เลยกล่าวว่าเป็นอุปกิเลสอย่างที่สอง ทีนี้มาดูอย่างที่สามก็เป็นอุปสรรคนะ ท่านเรียกว่าถีนมิทธะ ถีนมิทธะหมายความอย่างไรก็คือความหดหู่ท้อถอยความไม่ขวนขวายอุตสาหะ ในการงานนั้นๆหรือในอารมณ์ที่เรากำลังรับรู้อยู่ นะอย่างเช่นเวลาเราเจริญกรรมฐาน ถ้าเราเสพสิ่งที่ไม่สัปปายะ อย่างเช่นอาหารฉันมากเกินไป อิ่มมากเกินไป นะก็จะเป็นปัจจัยต่อความท้อถอย คือมันจะง่วง อย่างนี้เป็นต้นอากาศร้อนนะบางคนอากาศร้อนก็ง่วงอาตมาอย่างเงี้ยอากาศร้อนก็จะง่วง เย็นก็ง่วงได้แต่เย็นไม่ค่อยง่วงนะ <laughs> เย็นนี่คือชอบนะต้องเปิดแอร์อย่างนี้นะเวลาเรียนนะ อ่าแต่เวลาร้อนเนี่ยง่วงเวลาโดนแดดก็ง่วง จิตมันจะไม่เป็นไปกระทำอารมณ์นั้นให้หนักแน่น ก็มักจะลงภวังค์โดยส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น เมื่อจิตถูกถีนมิทะเข้าครอบงำ ถีนมิทะเนี่ยเขาจะครอบงำในจิตที่เป็นจิตที่ไม่มีกำลัง นะ โดยที่บุคคลนั้นเนี่ยเสพธรรมที่ ไม่สัปปายะ ก็จะทำให้ถีนมิทะความหดหู่ท้อถอยเนี่ยเข้าไปปรุงแต่งจิตให้จิตนั้นนะอ่อนกำลังลง พออ่อนกำลังลงเนี่ยจิตนั้นก็เป็นอกุศล นะก็ทำให้คลายความอุตสาหะในกุศลธรรมทั้งหลายจิตก็ไปเกิด เป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดโทสะบ้างหรือเป็นเหตุทำให้จิตนั้นลงภวังค์คือหลับไป ก็ไม่สามารถจะเจริญกุศลได้เพราะฉะนั้นถีนมิทะ ก็คลายความอุตสาหะแห่งจิตทำให้จิตนั้นไม่มีความตั้งมั่นในอารมณ์กรรมฐานของตนท่านเลยกล่าวว่าเป็นอุปกิเลสสร้างความเศร้าหมองให้กับจิต มาดูอย่างที่ สี่ ท่านกล่าวว่าอุทธัจจะกุกุจจะอันนี้เพิ่งเรียนเลยนะอุทธัจจะทำไมความฟุ้งซ่านกุกุจจะความกัดกุ้ม กัดกลุ่มรำคาญใจ เป็นธรรมชาติคนละอย่างแต่ท่านก็กล่าวรวมเอาไว้ นะเพราะมันมีลักษณะที่เป็นไปร่วมกันนะ ท่านจึงกล่าวพระองค์จึงกล่าวไอ้สมถะธรรมชาติอุปกิเลสสองอย่างนี้รวมเอาไว้อยู่ในข้อเดียวกันว่าเป็นอุทธัจจะอย่างหนึ่งคือความฟุ้งซ่านกุกุจจะคือการกัดกุ้มรำคาญใจด้วยกัน ความฟุ้งซ่านยังไงล่ะก็จิตมันพล่านไปในอารมณ์ต่างๆแทนที่เราจะใส่ใจอารมณ์กรรมฐานมีลมหายใจเป็นต้นมันก็พล่านไปทางทวารทั้งหลายมีตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นต้นที่อื่นจากอารมณ์กรรมฐานด้วยเพราะอาศัยอุทธัจจะ กุกุจจะมันเกิดขึ้นด้วยเพราะอาศัยอะไร ก็เพราะว่าอาศัยบุคคลยังมีปริโภคคือเครื่องกังวลใจอยู่ ไม่เคลียร์ใจตัวเอง ไม่เคลียร์การงานตนเองยังมีกังวลเรื่องลูกหลานบ้างเอ๊ะเขาจะอยู่ยังไงเรามาเข้ากรรมฐานแล้วเนี่ยเราอาศัยวิเวกแล้วเอ๊ะ สามีเราจะไปมีคนอื่นไหมจะไปมีกิ๊กไหมเอ๊ะภรรยาของเราจะไปมีกิ๊กหรือเปล่าลูกเราจะอยู่ยังไงวัวควายมันจะ เป็นเอาก็สารพัดนะการงานของเราเอ๊ะการเรียนของเราเดี๋ยวถ้าเรามาเข้ากรรมฐานเดี๋ยวเราจะลืม ก็เอาทำไมบทเรียนใน ลงห้องเรียนไปท่องอยู่ในเรือนกรรมฐานด้วยมันก็ไม่เอาสักอย่างนะตอนเรียนก็อยากเข้ากรรมฐานตอนเข้ากรรมฐานก็อยากเรียนอันเนี้ยเขาเรียกว่าไม่รู้จัก การเคลียร์จิตใจหรือเคลียร์การงานเพราะฉะนั้น การเรียนก็เป็นปริโภทเป็นเครื่องกังวลใจอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นหรือบาปอกุศลอย่างบางอย่างที่ได้ทำเอาไว้แล้วไม่สามารถมนสิการใจของตนเองให้เข้าใจถึง การกระทำที่มันสำเร็จลงไปแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เราจะไปหวนระลึกถึงให้มันสร้างความกังวลใจเพราะว่ายังไงเราต้องรับผลของการกระทำอย่างนั้นอย่างแน่นอนคิดไม่คิดมันก็ต้องรับผล เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ยอมรับเมื่อใดก็ตามที่เรายอมรับการกระทำชั่วที่มันสำเร็จไปแล้ว ว่าอ้าวในเมื่อมันทำไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไประลึกถึงมันอีก เรายอมรับ ทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ไม่ดีของเรา เมื่อเรายอมรับ นะความกัดกุ้มรำคาญใจก็ไม่เกิดขึ้น อะไรที่เป็นบาปอกุศลที่มันพอจะเคลียร์ได้อย่างเช่นพระภิกษุมีอาบัติก็ต้องแสดงอาบัติทำคืนอาบัตินั้นสมควรแก่อาบัติที่ตนเองกระทำไป เมื่อเราเคลียร์จิตใจตนเองให้ปลอดโปร่งแล้ว กรรมฐานนั้นก็ จะเป็นไปได้สะดวกเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอุบายที่ทำให้อุทธัจจกุกุจจะเนี่ยไม่เกิดขึ้นแต่เมื่อใดก็ตามที่เจ้าความฟุ้งซ่านกัดกุ้มรำคาญใจเกิดขึ้นกับบุคคลในกรรมฐานนั้นก็จะไม่เจริญ อันนี้ท่านเลยกล่าวว่าเป็นอุปกิเลสอย่างที่สี่ ทีนี้มาดูอย่างสุดท้าย ความลังเลสงสัย นะ เขาเรียกว่าวิจิกิจฉา วิจิกิจฉาเกิดขึ้นเนี่ยเป็นสภาพที่เป็นอกุศลเป็นสภาพปรุงแต่งที่ทำให้จิตนั้นถึงความเป็น อกุศล นะด้วยวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยไม่ใช่ว่าลังเลสงสัยในทุกอย่างมันจะเป็นวิจิกิจฉา แต่ต้องเป็นความลังเลสงสัยที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วทำให้กุศลมันไม่เกิด เช่นสงสัยในคำสอนของพระผู้มีพระภาคว่าที่พระองค์ตรัสว่าสิ่งนี้เป็นบาปอกุศลการฆ่าสัตว์เป็นบาปจริงหรือมันไม่จริงหรือพระองค์พูดเพียงแค่ว่า ให้สัตว์นั้นกลัวภัยเฉยๆคือไม่เบียดเบียน ไม่ได้พูดถึง พูดถึงว่าเมื่อบุคคลใด ทำการฆ่าสัตว์แล้วเมื่อตายไปกรรมนั้นส่งผลให้ไปเกิดในนรก จริงหรือไม่จริงพระองค์พูดเพียงแค่ ให้คนกลัวหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าจริง แล้วก็ตัดสินไม่ได้สรุปก็ไม่ทำความดี ก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อในคุณของพระพุทธพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะไม่เชื่อในข้อประพฤติปฏิบัติที่เป็นเหตุให้หมดจดจากบาปอกุศลคือจากอกุศลทั้งหลายไอ้จากกิเลสทั้งหลาย นะ หรือสงสัยโทษทีนะสงสัยในข้อประพฤติปฏิบัติหรือสงสัย ในอดีตปัจจุบันอนาคตว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีอยู่จริงหรือในอดีตในอนาคตที่จะเกิดขึ้น หรือสงสัยในเหตุปัจจัยของสังสารวัฏว่าเมื่อกระทำกรรมแล้วต้องรับผลของวิบาก นะเมื่อบุคคลใดรับผลของวิบากไม่ใส่ใจโดยแยบคายแล้วเนี่ย กิเลสก็จะเกิดขึ้นมันจะมีอย่างนั้นจริงๆเหรอ เนี่ยสงสัยไม่สามารถตัดสินลงไปได้ ก็ทำให้บุคคลนั้นเนี่ย ไม่สามารถทำกุศลนั้นให้เกิดขึ้นก็ยังมัวแต่มีความลังเลสงสัยในข้อประพฤติปฏิบัติต่างๆว่าปฏิปทาแบบนี้เนี่ยจะเป็นเหตุให้พ้นจากทุกข์ได้จริงหรือ เพราะฉะนั้นเมื่อวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยเกิดขึ้นก็ท่อมก็ย่อมทำให้จิตของบุคคลนั้นนะเกิดความเศร้าหมองไม่เป็นไปในกระแสแห่งกุศลทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ธรรมห้าอย่างก็คือกามฉันทะพยาปาทะ ถีนมิทะ อุทธัจจกุกุจจะและวิจิกิจฉาพระองค์จึงกล่าวว่าเป็นอุปกิเลส แต่เมื่อใดก็ตามที่บุคคลทั้งหลายรู้เหตุแห่งการละ อุปกิเลสเหล่านั้นก็ย่อมทำให้บุคคลเหล่านั้นเนี่ยมีจิตที่ตั้งมั่น เช่นอะไรบะที่เป็นเหตุทำให้เราละคายจากความยินดีติดข้อง ในกามคุณ ก็ด้วยการพิจารณาถึงอสุภะบ้างเป็นต้น ว่าบุคคลทั้งหลายทำไมอ่ะก็เต็มไปด้วยของปฏิกูล นะ มี จมูกก็มีขี้มูก มีปากก็มีขี้ปากมีขี้ฟันไม่แปรงฟันก็เหม็นตัวก็เหม็นไปด้วยสิ่งปฏิกูล นะไม่ดูแลรักษาก็เน่าเหม็นก็ต้องอาบน้ำให้ พิจารณาอย่างนี้แล้วเนี่ยความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสก็จะทุเลาลง ความโกรธล่ะก็ด้วยการเจริญเมตตาบ้าง ว่าสัตว์ทั้งหลาย นะ ก็รักสุขเกลียดทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้นแม้แต่เราเอง นะก็รักสุขเกลียดทุกข์ก็ยังความปรารถนาดีให้เกิดขึ้น ในสัตว์ทั้งหลายเพ่งไปที่การกระทำที่ดีของเขาในคำพูดที่ดีของเขาหรือใส่ใจถึง โทษของสังสารวัฏที่สัตว์ทั้งหลายที่สุดแล้วก็ถึงแก่ความตาย นะวนเวียนไปไม่รู้จักจบจากสิ้นเราเองก็ เป็นไปในสังสารวัฏเวียนว่ายตายเกิดด้วยกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรเลยที่เราจะไป โกรธอาฆาตพยาบาทปองร้ายในบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นหรือเราพิจารณาถึงความเป็นสัปปายะธรรมสิ่งใดที่สะดวกทำให้กุศลเกิดขึ้นก็พึงเสพสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นอาหารผู้คนธรรมะ ที่อยู่อาศัยก็ดี เราต้องหมั่นสังเกตนะว่าเมื่อเราเสพหรือใช้สอย สิ่งนั้นแล้วอยู่กับบุคคลนี้แล้วกุศลเราเกิดเราก็อยู่กับบุคคลนั้น เราฉันอาหารหรือกินอาหารใดแล้วรู้สึกว่าร่างกายมันกระปี้กระเป๋าแล้วก็ควรแก่การงานควรแก่กุศลไม่ง่วงเหงาหาวนอนเราก็เสพอาหารเหล่านั้นใช้สอยอาหารเหล่านั้นกินอาหารเหล่านั้นอย่างนี้เป็นต้น ส่วนไหนที่เราสงสัย ไม่เคลียร์ ในข้อประพฤติปฏิบัติเราพึงสอบถาม นะว่าสิ่งนี้เป็นกุศลจริงไหม สิ่งไหนเป็นอกุศล เนี่ยสอบถามบุคคลผู้รู้ แล้วเราก็เคลียร์เมื่อเราเคลียร์แล้วก็มั่นคงในการกระทำของเราก็ทำให้การกระทำของเราเนี่ยเป็นไปได้สะดวกกุศลก็สามารถเจริญงอกงามได้เพราะฉะนั้น การฟังเป็นพื้นฐานอันอย่างแรกเลยที่เราจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องเมื่อสงสัยหรือไม่มั่นใจพึงถามบัณฑิตผู้รู้อยู่ใกล้กับบัณฑิต เมื่อเรามั่นใจแล้วตั้งตนเอาไว้ในใจในทางที่ชอบและประพฤติปฏิบัติให้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตของเราเราก็จะปราศจาก เสื้อเครื่องทำให้จิตเศร้าหมองห้าอย่างนั้นได้อย่าง สมควรนะเพราะฉะนั้นกุศลต่างๆที่เราจะเจริญไม่ว่าเจริญภาวนาต่างๆหรือว่าโดยที่สุดคือการดับทุกข์ทำมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นก็ย่อมเป็นไปได้เมื่อเราละคายเจ้าอุปกิเลสเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตเหล่านั้นนะเพราะฉะนั้นธรรมะในวันนี้ว่าด้วยเหตุที่ทำให้จิตเศร้าหมองก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ ต้องขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่เรากระทำเอาแล้วเป็นอย่างดีและขออุทิศบุญเหล่านั้นให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความเจริญสามารถกระทำตนให้ข้ามห้วงน้ำคือวัฏฏะทุกข์และไปถึงฝั่งเก่าคือพระนิพพานได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร